พี่ให้ไปแล้วป่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
นับรวมหมดพี่
เอาส้มตำหกจาน
เจ็ดเดือน
อยู่ร้านอะไรนะร้าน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 ขายข้าว
อ๋อป้ามาซื้อข้าว
ต้องผมที่สยามด้วยนะ
ได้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 โอเคโอเคโอเค
ซื้อส้มตำสองจานแล้วกันป้า
มีมีให้จานหนึ่งซื้อมาแล้วโอเคครับ
มันน่าสยาม
ลืม ค่าเงินมันเปลี่ยนอ่ะ
รถโคตรเท่อะโคตรเท่อะบอกเลยสี่หมื่นขับสองล้อไปไง
เพราะว่าหนูอยากได้ปลาทะเล
ไปเส้นอ๋อไม่ใช่เส้นหรอจริงๆจะครบละขาดเอ้าการเดียนลุงเขียวชิ่งบิงซู <laughs> ใช่บิงซูปะเนี่ยไม่ใช่นะโอเค
พี่มอง
ป้ามาผมให้บริจ้าแล้ว
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะป้าขอบให้ป้า
ได้ครับ
ลูกที่ดีไง
อย่าแด
น้องมีน้องสาวหายอยู่กับผู้ชาย
เออไปไหนไม่รู้หายมาแต่ในสมองอย่างเดียวติดผู้ชายตอนเนี้ยจริงๆตอนนี้ในตู้มีมีอยู่พันสองแล้วพัน
เท่าไหร่อ่ะ
ต้องได้พันสี่ไงพันสี่แล้วโพแพ็คขายทุกอย่างก็ได้นี่เลยสี่หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยเป๊ะ
แล้วป้ามีหกสิบโลปะ
มีไม่แต่ว่าเก็บแบบพอแล้วนะอ๋อเอาหกสิบโลอีกคันไปไปขนน่ะเหรอ
ใช่เดี๋ยวช่วยผมครับ
เออว่ะ
ป้าก็เทรดให้ผมยัดยัดผมก็ยืนยัด
แย่จริงๆมีไอ้ทั้งไอ้ไม้เอกทั้งปีเตอร์ไปช่วยเดี๋ยวปีเตอร์ไอ้ไม้เอกติดหญิงอยู่ตอนนี้
ให้ผมไปเล่นไพ่มาได้แล้วไง
ได้แล้วเหรอ
โอ้โห
แทงทีเดียวเหรอเอาไงดีอ่ะหรือหรือ
ไม่ไปอย่าบอกพี่โตนะ
เออหรือหรือป้าไปแทงทีเดียววะห้าหมื่น
ไม่อย่าเลยป้าอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ได้ก็คือจบเลยไงไม่ต้องทำแล้วนะ
ไม่ได้ป้าไม่ได้ล่ะ
ก็ทำสองเท่าอะไรวะเฮ้ยไงดีวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้การเดี๋ยวผมไปช่วยป้าดีกว่าเพราะงานดำช่วงนี้มันทำไม่ค่อยได้ไงป้าตำรวจมันก็ลดแรงนิดนึง
จริงเหรอ
ไม่มันทำทำได้แต่ว่าเราเราหนีทุกไม้เราเรามันมันเหนื่อยเปล่า
เออช่วงนี้แม่งมาจริงวะทำเพลินๆหา
เดี๋ยวไปช่วยป้าดีกว่า
เดี๋ยวเราหาบิงซูก่อนดาวยั่วหรือดาวไถ
แต่ก็ขึ้นมาช่วยถนนขายอีโคอีก
ไอ้หนนมากลางคืนเหรอ
ไม่ไม่ถนนมาแล้วครับเขายืนขายอีโคไงของแก๊งแล้ว
ครับลูกพี่
คุณบิงซู
ก็ของบอส
ครับผมท่าน
เมื่อกี้ผมชนรถคุณน่ะ
ก็
แค่โทรมาบอกเฉย
พาว ผมพาวแล้วไม่เป็นไรท่าน
ขอบคุณมากเลยนะที่ไม่เป็นไรนะ
รู้ว่าช่วงนี้ท่านเองก็ลำบาก
ท่านก็ใช่ข้าเองก็ค่อนข้างจะ เยอะอืมขอบคุณมากๆเลย บิง
ไม่เป็นไรครับท่าน
ครับท่านทำอะไรต่อล่ะเนี่ยบิงฮะ
เดี๋ยวกระผมจะ เอาไปเที่ยวเล่นครับท่าน
อยากมีลูกไหมหึ
ท่าน
ฮะ
ผมมีลูกแล้วนะสิ
อ๋อโอเคโอเค ได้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 
ท่านโอเคเลยท่านวันนี้ลูกสาวท่านบอกอยู่เด้อลูกสาวหล่าท่านอะ
ใช่นะช่วยรับมันไปหน่อยจะได้มีลูกหน่อยเออมันมันช่วงนี้ติดผู้ชายเอ้ยหม่องไปที่มะกอเลย
เอ๊ะ คือเว้าจังสั้นบ่ได้
เดี๋ยวผมเก็บเพนนะครับป้า
อืมอืมอืม
ผมมีเพนร้อยขวดอ่ะ
โอเคได้เลยบิงไว้เจอกันนะจ้า
โอเคครับท่านเจอกัน
เฮ้ย
จ้า
ครับ
ป้ามันจะรีเมือง
อ้าว ชิปหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา reset ก่อน reset reset level ก่อน
เก็บ เรา reset reset เออโอเคโอเคโอเค
โอเคเผื่อต้องการมีด
ลืมไปถึงว่าไม้เอกไม่มาเมื่อกี้
ป้าผมเดี๋ยวผมตีมีดให้ป้าแล้วกันอันนึง
มีอันนึงตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมตีอันนึง
โอเคโอเค แค่สามอันเนี่ยโคตรดี
ตีให้เบอร์สองพอละ เบอร์สองมันเสียบไปเยอะไหมครับ
มันได้หนึ่งกับสองไง
โอเคโอเคโอเค
แต่สามก็ดีนะ เดี๋ยวไปดูดิมีแก๊งอะไรอยู่ปะ
หนูท้อใจ ร่างกายต้องการ
ตัดดูอะไร
มาทักทายเฉย กูมา จะไปฟาร์ม
อ่า
แต่เพิ่งรู้ว่ามันต้องรีเมืองแม่งเอ้ย
ไอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟิลลิ่งครับ
ฟิลลิ่ง
ใช่ชื่อเฟลลิ่ง
ครับ
วันนี้ฟิลเป็นไงฮะ
วันนี้ฟิล
อืมเป็นไงนะ
ฟิล แบบว่ามันงอมงอมนิดหน่อยครับ
อ๋อก็คือเดี๋ยวฟาร์มมาอย่างเดียวเนาะ
งอมเลยป้าผมว่าไม่น่างอมมะ
อืม
ฮะไม่น่างอมคือยังไงครับ
ทำไมอ่ะ อันนี้หม่องรู้จักอยู่แล้วเหรอคุณฟิลลิ่งเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอาเหรอ
ป้าเขาร้องเพลงเพราะมาก
จริงเหรอคุณฟิลลิ่งเนี่ยนะ
ใช่
ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกครับไม่ขนาดนั้น
อ่าเห็นปะคนถ่อมตัวป้าก็รู้อยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
อืม
นี่มาทำคนเดียวเลยเหรอครับไม่มีแฟนมาด้วยเหรอครับ
อ๋อมันยังไม่มีแฟนครับยังไม่มี
อ้าวตายแล้วตายแล้วหม่องหม่อง
อ๋อเออ
อ่านี่ลูกชายผมก็โสด ตายแล้วไปจกปูนวันไหนไปจกปูนกับหม่องไหมล่ะฮะ
ผมไม่รู้ว่าเขาสวดหรือเปล่าป้า
ก็โสดไงเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาโสด
เฮ้ยป้า
บอกมาคนเดียวครับโสดค่ะเขาบอกอย่างเงี้ยใช่ไหมฟิลลิ่ง
แล้วผมเห็นเขานอนตักนอนตักกับใครไม่รู้อะ
อ้าว
ไม่ลิงนอนอยู่ที่แลนด์เฉยๆครับลิงเหนื่อยแล้วมีพี่ชายอยู่ด้วยครับ
อ้าว อ่า อ่าอ่ายังไง
นะ อืม
อ๋อพี่ชายแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ พี่น้องไก่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่สันดีโหโหครบเซตสภาพเห็นไหมครับบ้านบ้านบ้านลิงพี่ชายเยอะ
ฮะ อะไรวะ
อ๋อพี่ชายห่วงนะ
ครับ ใช่ครับนี่เห็นไหมนี่นี่ก็พี่ครับนี่ก็
สวัสดีครับ
อ่า
นี่ก็
สวัสดี
สวัสดี
น้องครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ทับลายหม่องว่ะเออ
พี่โฮสมัน
ทับทางลูกเหรอ
โชว์ใช่ไหมคือโชว์ใช่ไหม
ยังไงนะทับทางลูกคือไงทับทางลูก
โอ้
โทรดีพี่เข้า
ที่อวดว่ะ
ทับลายทับลายยังไงเนี่ยทับลายกัน
เต็มหลังผมนี่
ใช่เหรอ
หมดเลย
ไปเรียกค่าเสียหายไป
เออ ละ
ป้าหม่องเดี๋ยวไม่ทันเปล่า
มีด้วย ทันไหมครับผมจะตีมีดแล้วสองอัน
ตอนที่สองเลยเหรอ
อ๋อ
มันใช้อะไรบ้างครับ
มันได้โกรธนะพี่
หรือหม่องอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวป้ากลับมารับไง
เรียก ไม่มีตัวเดียว
เอาไงดี
อ่าโอเคได้ได้
ได้ไหมโอเค
ได้เลยได้เลยป้าป้าบินตรงนี้ก็ได้ป้าไอ
ไม่รถเอารถไปเก็บดิ
ทองหล่อทองหล่อ
โอเค
วิ่งมารถอะไรอะเดี๋ยวไปด้วย
คุณฟิลลิ่งอยู่แก๊งไหนคะเนี่ย
อยู่อยู่ลิ้นเหลวครับ
อ่าเนี่ย ลูกผมก็เหลวบางที
<laughs>
อืม
แบบ
เออ
ไหนหม่องโชว์เหลวดิเออ
เออเออนี่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่า
ฮะ ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
อ่า เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
นี่เป็นอะไรไม่รู้ครับ <laughs>
<laughs> อยู่ลิ้นเหลว สนุกดีถ้าเจอกันอย่างเงี้ยจีบสาวให้ดูอีกอะจีบสาวให้ลูกช่วยไม่ใช่ให้ลูกจีบให้ลูกไม่ได้จีบด้วยแค่พูดคุยกับอ้าว เดี๋ยวก็ไปทักกันตรงนั้นอีก อ้าวทำไมลงมาเดี๋ยวให้หม่องอยู่นี่ก็ได้หม่องก็ตีไปไง เอาแล้วชายหาดเพิ่งมาชายหาดไม่เก็บรถเหรอวะ เดี๋ยวเก็บทองหล่อ ตีกล่องซ่อมนี่ทองหล่อใกล้ๆน้ำมัน
อยากเก็บปลาแป๊บนึงนะคะ
ไม่ใช่หนีไปทำอะไรพี่
พี่จะลองตีอุดรอบหนึ่ง
เอ้ยเหมือนผมเลย
พี่คิดว่าติดเหรอ
ไม่ได้อะผมเห็นคนนั้นแล้วผมบัง
มันตีมีดใช่ไหมช่วยป้าทำงาน มีดมันทำหมูได้ใช่ไหมโอเคนั่นคุ้มอยู่ถ้าทำหมูได้ นั่นเดี๋ยวตีเลยแล้วกัน โรสคอปเปอร์เคลียร์ โรสคอปเปอร์เคลียร์ เอออยากชอบพ่อลูกคู่นี้เลย <laughs> แม่ก็คือชงให้ไม่พักเลยอ่ะ ทำเพื่อพ่อชงติดไปทีเดียว เดี๋ยวพ่อตรงนี้ชัดเออ ฮะ มาว่ะ เย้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  เย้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 ทีละสามชั้นละกัน มีละสาม ที่ไปโกห้าโอเค โอ้โหถ้าแตกแล้วก็
ทำไรอะ
ตีตีมีดพี่ตีมีด ขึ้น เอ็ม ไน หน่อยขึ้น เอ็ม ไน หน่อย ติดไปทีเดียวขอละผมไปช่วยพ่อทำงานขอติดไปเลย ติดไปไปช่วยพ่อทำงานนะครับ
ทำไรอ่ะ
เฮ้ยอ๋อตกใจหมดเลยโอ้ตีติดด้วยโย่มีด้วยสามฟังก่อนเนี่ยฟังก่อนเนี่ยฟังก่อนเนี่ยอ่ะไม่ใช่เออต้องฟังเพลงหน่อยละ
อ๋อ ฟังเพลงตอนนี้อะครับ
ได้ไหมล่ะสักท่อน
ได้ครับ
ตีติดด้วย หรือว่า
อยาก
คือผมบอกก่อน
อืม
ผมตีอาวุธเต็มแม็กทุกอันแต่ตีไอ้ไอ้เนี่ยไอ้อุปกรณ์งานขาวเนี่ยไม่ติดทุกรอบ
หืม หรือว่าหมองอาจจะเหมาะกับงานขาวก็ได้
เอ้ย นี่ผมมาช่วยพ่อทำงานนั่นนี่
อ๋อก็คืออันนี้ก็คือความอีโคแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่มาช่วยพ่อทำงานอ่ะผมครบเก็บครบแล้วไงไปเล่นไพ่มาได้
อืม ฮะ เล่นไพ่
ใช่เล่นไพ่มาได้ได้แบบสองสามแสนอ่ะเอ้ยแบบ
ของจริง
นิดนึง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 เห็นสร้อยที่อกผมปะล่ะ
ไหน
ดูดิ
โอ้ rich so rich
อืมนิดนึง
รวย
นิดนึงนิดนึงขอนิดนึงนะครับช่วงนี้
ได้ครับได้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
เอาพอจัง
ครับขอบคุณครับ
เป็นเดี๋ยวผมให้ป้าผมฟังได้ดีกว่า เอางี้
ครับเดี๋ยว หึ
จ้างลางานครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่
ลางานครึ่งชั่วโมง
ใช่หาเงินครึ่งชั่วโมง ฟีลลิ่งหาเงินได้เท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง อ๋อก็ก็ได้ค่าปลาแบบ สองหมื่นห้าสามหมื่นครับ
โอ้โห ผมจ้างแสนหนึ่งมาไหม
ฮะ
จะหยอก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 พูดเล่นครับ
ตาผึตาตาโตเลยนะนี่
พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น ไม่ถ้าแบบว่างๆแบบพ่อผมเวลาพ่อผมทำงานเขาจะแบบกลัวแบบหลับอะไรงี้ไงก็เลยแบบจะพาติดรถไปด้วยแล้วแบบ
<laughs>
แบบไปร้องเพลงอะไรนิดนึงอย่างเงี้ย
ได้ครับได้
อยากไปเหรอ
ทักมาครับแค่นั้นเลย
โอ้ได้เลย
ครับ
ครับนี่เก็บรถทันไหมนี่
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปเก็บรถก่อนนะครับเจอกันไปแล้วครับ
ไม่ทันแล้วมั้ง อืม ผมต้องอยู่ตรงนี้ที่นี่คนเดียวดิ
เจอกันครับเจอกัน ฮะเอ้า
เดี๋ยวป้าผมทิ้งไว้ก่อนนะแล้วป้าผมจะมารับตอนเปิดเมือง
เอาเหรอ
ใช่
เอายังไงดีอะ แล้วอยู่คนเดียวเหรอครับยังไง
ใช่ครับอยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไรหรอก
อืมอืม
ดีจะเป็นแฟนไหมล่ะ
งั้น โอ้ตายละงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์ไปก่อนนะครับ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs> ตังค์ไม่มีตังค่าเปล่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ โอเคนะ
อืมผมว่าไม่น่าทันแล้วล่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวผมจ่ายค่าพาวให้แล้วกัน
อ่ะโอเคงั้นงั้นไม่เป็นไรครับงั้นอยู่นี่แหละมา
ใช่ครับผมว่าไม่น่าทันนะจ่ายค่าพาวให้ดีกว่า
อยู่นี่เลย โอเคได้อยู่นี่ก็ได้จัดไป
ใช่ผมว่ามันมันไม่น่าทันแหละเดี๋ยวเพราะว่า มันตอมอกลางทางแล้วแบบมันไม่มีคนมารับมันจะเดินเดินยาวใช่ใช่
โอเคได้ครับได้
ใช่ ไหนไหมครับ
เหนื่อยนิดนึงครับเมื่อกี้แบบงอม
แต่มาตั้งแต่เช้าเดี๋ยวมากี่โมงแล้วเนี่ย
อืมนิ่งเพิ่งมาตอนหลังหกโมงอ่ะแล้วมันก็แบบว่า คือเมื่อกี้ไปตีอาวุธมาแล้วมันแบบ <laughs> นั่นแหละของมันน้อยมันแล้วมันงอมงอมแบบมันไม่ติด
อ๋อ ขาดอะไรอะขาดอะไรอะ
ขาด <laughs> ตอนนี้ขาด เค เค Back เค เค Go กับปูนครับจริงๆอ่ะมีปูนอยู่แต่ว่าเพิ่งหาเพิ่งขายไปขายกิน
อ๋อ ทำไมอะ
ตอนก็แบบว่าตอนแรกยังไม่คิดว่าต้องใช้ไงแต่ตอนนี้เหมือนแบบเออ
อืม
มันต้องใช้แล้วอ่ะ
อ๋อ
อยากได้เอาง่ายๆคือแบบอยากได้แล้วอ่ะอยากได้อาวุธแล้วก็เลยแบบ แอบเสียดายที่ขายไปนิดหน่อย
ตอนแรกผมก็นึกว่ามีแฟนแล้วไงเห็นวันนั้นแบบนอนตัดอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเห็นรถผมหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อตอนแรกอะลิ่งเหม่ออยู่ครับ
อ๋อ
นอนนอนเหม่ออยู่แต่แบบ สักพักหนึ่งเห็นรถขับผ่านหลังมาพอดี
อ๋อ
ลิ่งนอนอยู่เฉยๆเหนื่อยวันนั้นแบบว่าเสียงไม่มี
อ๋อ
นะครับ
พี่ชายเหรอ
เหนื่อย ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวผมไป ส่งแล้วกันถ้าแบบเข้าเมืองเอ้ยไปต่อบอลตัวนี้ก็ได้น่าจะทันอยู่ครับขึ้นมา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 
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปนี่ครับไอ้ ตรงเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ย
โอเค
มันจะได้ไม่ต้องเดินไปเบิกรถไง
รถมันกำนะครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ทันปะคิดว่าทันปะ
หนึ่งนาที
อ่ะ เฮ้ยเพิ่งเพิ่งขึ้นเองนะ เอาทำไมมันเอา โอ้โห รอบแรกผมมาแล้วอะแล้วทีเนี้ยมัน ผมมาแล้วตอนแรกอะแล้วทีเนี้ยมันมันเป็นแบบไอตัวอะไรไม่รู้อะ
ตัวอะไรคือ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อืมโอเคครับ
เดี๋ยวรอพ่อผมมารับ
ได้ครับ
เดินกลับเลย ไม่เมื่อกี้คือคือเพิ่งแจ้งอ่ะเพิ่งแจ้งว่าแบบ เพิ่งหนึ่งนาทีอะเราก็ได้ได้ได้ไปสักนิดนึงอ่ะ
จริง ไปลองเลเบลไหมครับ
อ๋อผมไม่มีสเก็ตบอร์ดอะ
อ่ะ หืม อุ้ยแป๊บนึงนะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่ ดิ้นไปกันนะครับ
ไม่เอาไม่ เฮ้ย
เอาเอาเอาไม่
โทษโทษ
You picked the wrong guy.
มาด้วยกันก็ได้ครับ
อ๋อ
พอดีแบบเล่นกล้ามมาครับแข็งแรง
อ๋อนั่นแหละครับ เฮ้ยข้างหน้าเหมือนได้เป็นปลาผมพอดีเลยหรือเปล่าอ๋ออ๋อ
<laughs> พอดีแบบเล่นกล้ามมาครับแข็งแรง สะดุดอะไรอ่ะ
เอาเอาพ่อป้าผมมาแล้วครับ ไปป้าผมตีติดด้วยป้า
จีบสาวนี่เหรอ
ใครอ่ะ
จริงเหรอ
ป้า ผมตีติดด้วยเออชุดเดียวหมดเลยป้าขึ้นมาครับป้า
สุดยอด
อุ้ยสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับอันนี้คือคนเดิมเหรอ
ใช่ครับผมเอาคอมมาร้องเพลงด้วยละ
อุ้ย
นี่แข่ง
แล้วช่วงที่สองนะครับพบกับเสียงเพลงเพราะๆจากฟีลลิ่งนะครับใช่ครับป้าเรามาเราเข้าเลยดีกว่าเราเข้าเลยเราเข้าเลยช่วงที่สองแล้วเราเข้าสู่ช่วงที่สองละ
ฮะ เอาเหรอ อ่าขอฟัง feeling หน่อยนะตอนนี้
วันที่สอง
แต่ช่วงที่สองเนี่ยเพลงเพราะๆนะครับจาก
นี่จะไปไหนกันครับนี่
พาไปฆ่าครับเอ้ยไม่ใช่ครับพาไป
อ้าว
ตัดมะละกอครับตัดเฮ้ย
พาไปฆ่า
อ่าเป็นมะละกอไง
เฮ้ยเฮ้ยป้าพี่ขอบข้างหลังเห็นปะ
ไหนอะ
ข้างหลังอะถ่ายไป อยู่ร้านผลไม้ครับ
ทำอะไรอะเมื่อกี้มันไม่ยอมให้ช่วยด้วยนะขอบอะ
ใช่หรอ
เออบอกไม่เป็นไรครับนี่ของพี่มีไม้เอกมีปีเตอร์มาช่วยด้วยก็เลย
เนี่ยซ้ายมือปะ ยืนเศร้าอยู่นั่นน่ะใช่พี่ขอบปะ
ไม่ใช่
ใช่ละใช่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 
ขึ้นรถเลยน้อง น้องน้อง
รถผมถูกพาไปแล้วครับพี่
ฮะ
รถผมถูกพาไปแล้วครับพี่
ทำไมอ่ะ
ผมเก็บรถไม่ทันนะครับ
ไม่ทัน เอาเดี๋ยวไปส่งมาขึ้นมา
ส่ง
หรือหรือนัดหญิงไว้แล้ว
ก็ได้ เฮ้ย
แม่งั้นหญิงละปะทรงเนี้ย
อืมนี่
ทรงแบบเท่อะ
แต่คันนี้ก็มีนะตรงนี้ก็คือทักทายหน่อยคุณเอ่อ
ฟีลลิ่งใช่ครับ
ว่าไงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟีลลิ่งฟีลลิ่ง เอ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือฟีลลิ่งจะมาร้องเพลงร้องเพลงให้ตอนตอนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
ฟีลลิ่งคุ้นๆน่ะเราเคยเจอกันป่ะ
ใช่รอบเดียว
ไหนบอกสินัดใครมาเนี่ยนัดใครมารับ
อ่าถูกปะ
ฟีลลิ่งเราเคยเจอกันป่ะ
นั่นไม่บอกด้วยใจรักชัวร์
ฮะไม่เคยครับ
หรอ
อาจจะผานๆหรือเปล่าครับแบบว่า
ไม่ใช่ค่น
อืม ฟีลลิ่งอยู่เลนเหลว เคยเจอไหม
อืมก็คุ้นคุ้น คุ้น
เอาไงจะไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรปล่อยทิ้งไว้ผมเงาเงาอย่างนี้
โอเคปะแล้วทิ้งเลย
ไม่เชื่อหรอก โทรหาใจรักเลยกูดูทรงแล้วแบบไอ้จ้าหรือไม่ก็อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้ได้ยินแล้วลูกสาวไม่คุยด้วย
ถูกไม่เสร็จอยู่ โอ้ย
แต่ว่าไม่รู้ว่างอนลูกสาวหรือหรือหรือเมียก็ไม่รู้ในอาการเหมือนเหมือนงอนลูกลูกไม่ยอมคุย
อ่ะมีเมียด้วยปะเขามีเมียเหรอ
ก็เหมือนไม่รู้งอนลูกเหมือนงอนเมีย เออ
อืม
ลูกสาวไม่คุยด้วยไม่รู้อะไร
ใช่ผมก็เห็นเขาว่างๆไงป้าคุณเพื่อนเล่นไงก็เลยแบบไปเห็นเขาเสียงพงเสียงเพราะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า เออ โอเคโอเคเอ้ยอยากฟังอยากโอ้ยเดี๋ยวนะขึ้นขึ้นไหนวะ
จริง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 ยังต้องฟังเลยสักหน่อยครับสักหน่อย
ซะหน่อยซะหน่อย
เก็บสองคนครับแป๊บเดียวไม่นานโอ้ยห้าทีก็เสร็จแล้วสองคนน่ะ
แป๊บเดียว ห้าทีเสร็จแล้วหนึ่งเพลง
ใช่
นาทีเสร็จแล้วหนึ่งเพลง
เนี่ย จอดตรงกลางไปเลยไหมล่ะให้มันผิดกฎเล่นๆ
ถูกปะจอดเลยจอดเลย
เออ
จอดได้ปะจอดได้นี่
โอ้ตรงนี้เลยเหรอครับ
จอดได้นี่
ก็ลองดูก็มีแต่เรามันแป๊บเดียวเราเสร็จอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
อันนี้
จริงๆผิดกฎแหละแต่ก็
ถูกต้องครับ ยืนตรงนี้เลย
ไม่มีใครหรอก อ่าบนรถเลย
เพลินๆนะ
ไหนลองสักเพลงหนึ่ง
เอาโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ ครับ shouting นะคุณฟิลลิ่ง shouting นะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
นี่นะครับ
ดีครับ แต่อ่างเพราะไหม
ดิ้งดิ้งดิ้งเปิด backing track ครับแต่ว่าแบบ
เอาไปแท็กแบบเป็นแท็กไม่ไม่ไม่ เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
แค่ครับ cover ครับเป็นแบบอะคูติก
ดีพี่บินเลย
ถูกครับ
แล้ว
ไม่ไม่
ไม่ต่างกันครับ
คนดูเยอะด้วยแล้วแบบเฮียเสียดายชิบหาย
ไม่ไม่ไม่น่าจะบินครับไม่น่าบิน
โอเคโอเค
ไม่น่านะโอเคนะ
ไม่น่านะ เพราะบินแล้วไม่รู้จะแก้ไงด้วยแล้ว
<laughs> โอเคครับได้ครับ
ได้ฮะ
โอ้ยเชี่ยงานข่าวแม่งไวว่ะเชี่ยดูดิจะเตรียมตัวแล้วว่ะแต่ก่อนนั่งหลังคนหลังแข็ง ข้าหมู
อืม
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ